มาถึงข้อสรุปนะคะในการบริหารหนี้นะคะ การบริหารหนี้เนี่ยค่ะ หนึ่งเนี่ยเราจะต้อง รู้จักหนี้นั้นนะคะเข้าใจหลักการของหนี้มีวินัยในการใช้เงินนะคะแล้วก็ต้องพยายามโปะหนี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ต้องรู้จักว่าอันไหนเป็นหนี้ดีหนี้ไม่ดีด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนอกจากนี้นะคะพี่ฝากไว้นิดนึงว่าบัญญัติหกประการสู่ความมั่งคั่งเนี่ยถ้าไม่มีเป้าหมายในการออมเนี่ย รายได้บางอย่างมันก็จะ มันเหมือนกับเราไม่มีไม่มีหลักการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเราต้องตั้งเป้าหมายทางการเงินให้ดีตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ นะคะแล้วก็มีอย่างที่เรียนไปแล้วเนาะ Smart Goal Smart Goal ก็คือ Specific Measurable นะคะ Attainable Reality แล้วก็ Time Bound คือจะต้องมีความชัดเจนเหมาะสมแล้วก็เป็นไปได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องตั้งเป้าหมายทางการเงินด้วยนะคะแล้วก็เงินออมเนี่ยจะต้องมีการตั้งเป้าหมายไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าเดียวนะเราสามารถตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวตลอดชั่วชีวิตของเราได้ว่าเราอยากจะทำอะไรช่วงไหนและถ้าเรามีเป้าหมายที่ดีแล้วเราทำให้ได้เนี่ยค่ะก็จะมีความสุขตลอดช่วงชีวิตที่เราใช้ชีวิตด้วยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่จะบอกว่าการลงทุนที่ดีสุดเป็นการลงทุนเพื่อตัวเองก็คือรายได้จาก human asset ก็คือถ้าเราลงทุนเรื่องการศึกษาหาความรู้นะคะเรื่องการลงทุนต่างๆมันก็จะสามารถต่อยอดในเรื่องของเงินให้เราได้ด้วยนะคะแล้วก็แต่อย่าลืมว่าต้องดูว่าความเสี่ยงของเรารับได้แค่ไหนด้วยนะคะน้องๆแล้วก็อีกอันนึงเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่าอย่าคิดว่ามัน ไม่ดีหรือว่ารู้สึกขี้เกียจนะคะอันเนี้ยเรามีแอปปุ๊บเราทำปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าสิ้นเดือนเรามีรายรับรายจ่ายอย่างไรเราสามารถตัดทอนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ด้วยนะคะว่าอันไหนเป็นค่าใช้จ่ายที่เราคิดว่าอ๋อเนี้ยเปลืองโดยใช่เหตุนะหรืออย่างเขาเคยได้ยินไหมคะคำว่า latte effect ลาเต้แปลว่ากาแฟเนาะถ้าเราดูแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเชื่อไหมคะว่าบางครั้งถ้าเราลดค่าใช้จ่ายของลาเต้เนี่ย หรือค่ากาแฟได้เนี่ยเราสามารถได้เงินเก็บไว้อีกเป็นแสนบาทเลยเนาะเพราะฉะนั้นคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราดูได้จากบัญชีรายรับรายจ่ายเราเนี่ยจะทำให้เราสามารถนำไปใช้หนี้หรือนำไปเก็บเงินออมได้มากขึ้นด้วยนะคะน้องๆค่ะส่วนค่าใช้จ่ายคงที่ของเราถ้าเป็นความจำเป็นจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดต้นได้อย่างที่พี่บอกเนาะแล้วถ้าเราลดต้นลดดอกและทำให้การบริหารหนี้หรือหนี้เราหมดเร็วเนี่ยเราก็จะมีอิสรภาพทางการเงินหรือใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระมากขึ้นค่ะท้ายนี้ก็คือขอฝากน้องๆไว้นะคะว่าการไม่มีหนี้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐแต่บางครั้งเนี่ยหนี้บางอย่างถ้ามันเป็นประโยชน์กับเราในการที่จะทำให้เราเนี่ยต่อยอดบางอย่างได้อย่างเช่นบ้านหรือว่าเรื่องที่เป็นอุปกรณ์ในการทำอาชีพนะคะอย่างเช่นบางคนเก่งถ่ายรูปก็อาจจะมีลงทุนพวกนี้เราก็ยังทำได้นะคะก็ฝากไว้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ เริ่มปฏิบัติเลยนะคะ เริ่มเริ่มออมนะคะ แล้วก็บริหารการเงินของตัวเองให้ดีค่ะ ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ